สุราษฎร์ธานี จังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เต็มไปด้วยความหลากหลายของธรรมชาติ ทั้งป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธรรมชาติ และสัตว์ป่านานาชนิด ตลอดจนชายฝั่งทะเลที่สวยงาม เต็มไปด้วยเกาะน้อยใหญ่จำนวนมาก จนได้ฉายาว่าเป็นเมืองร้อยเกาะ นอกจากนี้ยังมีเกาะสมุย เกาะเต่า และเกาะพะงัน ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวต่างชาติ พื้นที่ชุมชน สิ่งก่อสร้าง และธรรมชาติที่มีความโดดเด่น แตกต่าง จึงมีกองถ่ายทำต่างประเทศ เดินทางเข้ามาถ่ายทำจำนวนมาก ทำให้สุราษฎร์ธานีเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น โลเคชั่นป่าเขาที่มีความงดงามแปลกตา ขุนเขาสลับซับซ้อน อวดสีเขียวสดของป่าฝนตลอดทั้งปี ของอุทยานแห่งชาติเขาสก ที่มีทั้งสัตว์ป่า และถ้ำที่เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่งดงาม เหนือเขื่อนราชประภา ที่ตั้งของโรงผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ และทะเลสาบสีเขียวมรกต กว้างกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางกิโลเมตร โอบล้อมด้วยภูเขา และชะง่อนผาสูงต่ำสลับกันไป มียอดเล็กๆของเขาหินปูน ที่อวดโฉมอยู่กลางทะเลสาบ และเมื่อถูกปกคลุมด้วยหมอกบางๆยามเช้า ทำให้มีบรรยากาศชวนหลงไหล โลเคชั่นชุมชน ที่ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ชุมชนเทพพิทักษ์ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ป่าเขา โดดเด่นด้วยสะพานแขวนสูงและยาว ข้ามคลองน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลมาจากป่าอุทยาน ชุมชนห้วยโศก ที่ภายในมีทั้งสวนยางและห้วยน้ำเล็กๆ ด้วยลักษณะที่เป็นป่าทึบ ชาวบ้านจึงมีการทำสัญลักษณ์ไว้ตามต้นไม้เพื่อเป็นจุดสังเกต นอกจากนี้ยังมีสำนักสงฆ์ตั้งอยู่บนเขาสูง และซุ้มเจดีย์โดดเด่นรับแสงอรุณ มองเห็นทะเลหมอกและแนวเขาได้ไกลสุดสายตา ซึ่งพื้นที่ในชุมชนเหล่านี้สามารถรองรับกองถ่ายทำต่างประเทศขนาดใหญ่ และสามารถจำลองฉากถ่ายทำภาพยนตร์ได้ทุกประเภท เมื่อได้ชื่อว่าเป็นเมืองร้อยเกาะ โลเคชั่นหมู่เกาะน้อยใหญ่มากมาย สร้างมนต์เสน่ห์ให้จังหวัดสุราษฎร์ธานี จนกลายเป็นแหล่งศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยวในทะเลอ่าวไทย อีกทั้งบรรยากาศของหาดทรายสีขาว ทอดยาวตัดกับทะเลสีเขียวมรกต และความสมบูรณ์แห่งธรรมชาติใต้ท้องทะเล เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาใช้เป็นฉากสำคัญในการถ่ายทำภาพยนตร์ จากยอดเขาสูง สู่ทะเลสีครามที่งดงามทั้งธรรมชาติ และชุมชนท้องถิ่น สุราษฎร์ธานีจึงมีพื้นที่หลากหลาย ให้กองถ่ายทำภาพยนตร์ได้เลือกใช้ ได้อย่างตรงใจ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ร้านอาหาร และการคมนาคมที่สะดวก โดยสนามบินที่มีถึงสองแห่ง ทั้งในตัวเมือง และบนเกาะสมุย ซึ่งพร้อมอำนวยความสะดวกให้กองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศได้ทุกเวลา